เดี๋ยวไม่ต้องขันออกไว้งี้แหละไว้กินยาง
ซูมเป็นหรือยัง
นี่
เจ้าของรถไม่รู้หรอก
ตอนนี้ซูมเป็นหรือยัง
เห็นไหม
รู้เลยเนาะนี่มันไม่ตรงนี่อันนี้ตรงหมดเลยคือ
เที่ยว นี่นะ นี่ไม่จะอันนี้ต้องอันนี้4 นี่ 5อันนี้แค่3ผิดเยอะ
ไม่มัน 50 กว่า
ไอ้โทรอินเตอร์เอาก็ไม่ได้เนี่ยผมโทรไม่ได้ อันนี้มุมหนวดกุ้งเด้อทางนี้ทางซ้าย อ๋อตอนนี้ผมซูมเป็นแล้วพี่ไม่ต้องห่วงหรอก ไอเรานึกว่ายากแม่งเสียค่าโง่เหรอถ่ายไหมอยากถ่ายไหนก็ถ่าย แล้วแต่ลมพี่
โอ้
อย่าให้เห็นหน้าช่างนะเจ้าหนี้เยอะ
ถ่ายหน้าช่างครับ
เจ้าหนี้เยอะอยู่
เดี๋ยวเขารู้ว่างานเยอะมาเก็บหนี้เอ๊ะมันไม่ต้องรู้หรอกมันก็มาทุกวี่ทุกวันนั่นแหละ
ถึงเวลาก็มา
มันยากวะ ไปบ้านกล้อง ถ่ายคอมพิวเตอร์ ถ่าย
โอ้
คนดูเขาจะรู้เรื่องไหมพี่
ไม่รู้ก็ดูไปทุกวันทุกวันก็พอรู้อยู่ แต่ช่างดูออกอยู่ ดูคิดไม่ได้ อ๋อหันมาหาช่างถ่ายเยอะ เปลี่ยนมุมกล้องไปด้วยพี่โอ้อะไรอะท้ายเนี่ยท้าย ไม่ต้องใกล้มาก ซูมเป็นอยู่ซูมเป็นไหมเนี่ยซูมอ่ะ
ซูมไม่เป็นเอากล้องเข้าไปข้างในดีกว่า
ทำแล้ว เอ็งอย่าพูด
ก็ไม่รู้ซูมยังไงครับ
อายเขา
ซูมไม่รู้ซูมยังไงแล้วเอากล้องขยับเข้าไปข้างในนี่แหละ
วันนั้นเรายืนอยู่นู่นแล้วเขาก็บอกเอากล้องมาใกล้ๆสิเขาบอก จะใกล้ทำไมก็ผมซูมเอา
ก็ไม่รู้ว่า
เคยให้ลูกน้องซูมแล้วกล้องมันเสีย ติดวันหลังเลยเลิกเลย บอกอย่าซูมนะเดี๋ยวจะเสีย มาตรงนี้เลย ถ่ายมุมกล้องว่าง หาใครเห็นช่างเลยครับ
ครับ
เนี่ยถ้าไม่ได้โค้กขวดหนึ่งนี่ไม่ทำให้ดีขนาดนี้ นี่ต้องมาตั้งอีกรอบตรงนี้ไม่สวย แต่คือน้องเข้ามาไม่ ไม่เป็นมุมนี้เลย แต่รถรอเขาแค่นี้เอาเป็นที่มองแค่นึงก็จบ เดี๋ยว มีของรอดลงไปถอดข้างล่างก่อน นี่ระดับน้ำอ่ะไหนสองนิ้ว ลบตรงไหนระดับน้ำเหมือนกันเลยระดับน้ำเลย เห็นไหมมองเห็นไหมเนี่ย เนี่ยรูประดับน้ำเลย นี่เห็นไหมไปใกล้ยกกล้องเลยเห็นไหม เนี่ยตรงกลาง
ไม่เห็นหรอก
ฮะ มันเห็นกล้องเห็นอยู่
ไม่เห็นหรอกมันคุ้น
นี่เห็นอยู่ ก็เอาตรงนี้แหละตั้งสมัยก่อนเล่นอย่างนี้แหละ
จริงมาแต่ก่อนก็อย่าง